เจ้าอ่ะรอแม่ค้าด้วยนะ
งามแท้ๆ สวัสดีครับวันนี้รายการ Variety ATM ออกมาพิสูจน์ผลงานนะครับคำว่าใหญ่ คำว่าโตแล้วก็คำว่าน้ำหนักมันเกิน หลายคนนะครับที่ปลูกข้าวโพดนะครับในเขตของอำเภออู่ทองเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยครับส่วนมากเขาปลูกข้าวโพดกันนะครับหนึ่งฝักเนี่ยได้ประมาณห้าขีดก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ที่ตาชั่งแล้วกัน ผมว่าน่าจะฝักหนึ่งไม่ต่ำกว่าเก้าขีดถึงหนึ่งกิโล เป็นไปได้ไหมครับ ข้าวโพดส่วนมากข้าวโพดหวานพันธุ์ นะครับไฮบริดแปดหนึ่งเนี่ย เขาปลูกส่วนมากเขาจะเก็บไว้ประมาณไม่เกินฝักเดียว แต่เจ้าของเจ้านี้บอกว่าเห็นต้นมันใหญ่นะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ทางด้านใบเนี่ยความสมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ยเขาก็เลยยอมเก็บไว้ ต้นละสองฝักสามฝัก เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กับเจ้าของดีกว่าว่า เขาใช้ปุ๋ยตรา ATM เริ่มต้นจาก ปรับสภาพดินและก็การฉีดพ่นนี้กี่ครั้งตามผมมาครับด้านนี้ครับ ตอนนี้อากาศนะครับค่อนข้างจะร้อนนิดหนึ่งนะครับประมาณสามโมงกว่าๆนะฮะ ดูจากภาพนะครับตอนนี้นะครับเราไม่ได้หลอก นะด้วยกล้องนะครับเราไม่ได้สร้างภาพ ที่ไปหลอกชาวบ้านนะครับดูฝักแต่ละฝักนะครับจะเกิดความสมบูรณ์ ทั้งด้านลำต้นและก็ฝักนะครับเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ มันเป็นคู่แฝดหรือคู่หูโดโอที่ชัดเจนมากมาตามผมมาครับ มาดูด้านนี้ครับ ขณะนี้ครับผมได้นัดเจ้าของเขาไว้นะครับสองท่านนะครับก็คือทั้งผู้ดูแลและก็เจ้าของแปลงด้วยนะครับสวัสดีสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือกระสอบปุ๋ยตรา ATM นะครับ ดูรูปลักษณ์สวยงามเป็นกาเวียแล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยสามทหารเสือนะครับ ATM สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับ และก็มาทำความรู้จักกับเจ้าของทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณสายันสวัสดีครับคุณแดงครับ คุณสายันเป็นผู้แนะนำคุณแดง
ใช่ครับ
คุณแดงปลูกข้าวโพดครั้งแรก
ครับ
ผมมาถ่ายทำเมื่อสักเดือนกว่าๆนะครับตอนนั้นข้าวโพดกำลังเริ่มจะออกฝัก
ครับเลย
ออกฝัก
แต่เห็นบอกว่าความสมบูรณ์นี่ครับต้นมันสูงมาก
ครับ
กี่เมตรครับ
สามเมตรกว่าครับ
สามเมตรกว่านะ
บางต้นก็สี่เมตร
และก็ตอนแรกเห็นบอกว่าออกตั้งสี่ฝัก
ครับ
ผมแนะนำว่าเอาไว้สักฝักหรือสองฝักก็พอ
ครับ
ถูกต้องไหม
นี่ครับ
ใช้ปุ๋ย ATM ยังไง เล่าความหลังกันอีกนิดหนึ่งครับ
ก็
เนื้อที่กี่ไร่ครับตรงนี้
สี่ไร่ผม ตอนจะลงเม็ดผมหว่านปุ๋ย ATM รองพื้นไว้ก่อน
กี่กระสอบครับ
ไร่ละลูกครับ
ไร่ละลูกครับ
สี่กระสอบเท่านั้นนะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นก็มีการผสมผสานระหว่างปุ๋ยเคมีภัณฑ์
ปุ๋ย เคมีภัณฑ์แล้วก็ไอ
ฮอร์โมน
ฉีดพ่น
ฮอร์โมนครับ
ฮอร์โมน
ก็คือ ATM สูตรหนึ่งนะครับ
ครับ
สีเขียวนะครับแล้วก็ตามด้วยไคโตซานแล้วก็ตามด้วย ATM สูตรสอง
ครับ
ส่วนกระสอบนี่นะครับก็คือ ATM สูตรสามเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรอง
ครับ
ข้าวโพดตอนนี้อายุกี่วันครับ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่วัน
แปดสิบสี่วันนะครับเห็นบอกว่าวันนี้นัดแม่ค้ามาเก็บ ถูกต้องไหม
ครับ
และก็จะมีการสัมภาษณ์แม่ค้าด้วยว่าผลออกมาเป็นไงเอาเท่าที่ดูคุณสายันมีประสบการณ์ตอนนี้ข้าวโพดนี่นะครับ ฝักมันใหญ่อย่างนี้นะครับฟันไม่หลออย่างนี้มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนคุณสายัน
พอใจมากครับเพราะฝักหนึ่งก็เจ็ดแปดขีดขั้นต่ำ
เห็นบอกว่าปกติ
ครับสองฝักโลกว่าแน่นอน
ปกตินี่นะครับตามท้องตลาดหรือที่เขาปลูกกันทั่วไปนี่นะฮะ ได้หนึ่งฝักเนี่ยไม่เกิน
ครับห้าขีดกว่าๆถึงหกขีด
เท่าไหร่ ห้าขีดกว่าแต่วันนี้นะครับตากล้องดูนิดหนึ่งครับ
ครับ รู้ครับ
นี่ตั้งไว้ตอนนี้สองฝักนะครับอ่าดูดูนะฮะดูทีละฝักนะครับฝักหนึ่งนะครับ โอ้ตกประมาณเก้าขีด อ่ะใส่สองฝักเข้าไป น้ำหนักมันใกล้เคียงกันนะครับสองฝักเข้าไปครับตอนนี้ เท่ากับ อยู่ประมาณขีดแปด เกือบสองกิโล
โลแปดขีด
โลแปดขีดนะแต่น่าเสียดายตอนนี้ราคาน้อยเนาะ
ครับ ครับสามสี่บาท
ราคาน้อยสามสี่บาทเองนะครับ
โดยประมาณ
<laughs> แล้วค่าเฉลี่ยตอนนี้นะครับถ้ามันฝักใหญ่อย่างนี้ฟันไม่หลออย่างนี้คุณสายันนะครับและคุณแดง คาดว่ามันจะได้ไร่ละกี่ตัน คาดว่าครับ
ถ้าเต็มเต็มเนื้อที่ต้นข้าวโพดสมบูรณ์ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็เกือบเกือบสี่ตันนะครับ
เกือบเกือบสี่ตันนะ
ครับถ้าได้ถึงห้าหกพันฝักอะแต่ตอนนี้ดูเฉลี่ยแล้วได้ประมาณแค่สามพันกว่าต้นต่อไร่
สามพันกว่าต้นเพราะว่าหนึ่งเรารักษาต้นไม่ได้เราปลูกช่วงที่มีหนอนด้วยเนาะ
ครับรักษาต้นไม่ได้
ครับ
นะครับ
เด็กใหม่ด้วยครับทำใหม่
เด็กใหม่ด้วยและการฉีดพ่นเนี่ย คุณแดงฉีดพ่นไปกี่ครั้งครับ ATM สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเนี่ย
ฉีดจนหมดแหละฉีดจนฉีดจนหมดหนึ่ง
ฉีดกี่ครั้ง
ผมก็เริ่มฉีดตั้งแต่
ชุดแหละ
ตั้งแต่ข้าวโพดมันเริ่มโตสักประมาณ
ครับ
ได้ฝ่ามือหนึ่งผมก็ฉีดเรื่อยไปเลยจน
ครับ
ออกฝักก็หมด
เอาง่ายๆเป็นอันว่าก็คือสรุปสรุปหนึ่งหนึ่งฤดูกาลนี่นะครับข้าวโพดสี่ไร่นี่นะครับ
ก็ก็ไม่รู้ ฉีดเท่าไหร่ไม่รู้ ครับ
ไม่ถึงสี่ไร่เนาะ
ครับสามไร่สามไร่
ประมาณสามไร่กับสอง
สามไร่
กว่า
งานนะครับ
สองงาน
ใช้ปุ๋ย ATM ไปนะครับสูตรสามก็คือ
สี่
สี่กระสอบ
สี่กระสอบ
แล้วก็ฉีดพ่นทั้งสามรายการเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยนะครับ
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดเท่านั้นเอง
ครับกับยูเรียครั้งหนึ่ง
กับยูเรีย
ยูเรียกี่กระสอบ
ใช้กี่กระสอบ
ยูเรียประมาณสองกระสอบ
สองกระสอบเท่านั้นเอง
ครับ
รวมเบ็ดเสร็จนี่นะครับหนึ่งฤดูกาลเนี่ยใช้ปุ๋ย ATM เนี่ยสี่กระสอบ
สี่กระสอบ
ปุ๋ยยูเรียสี่หกศูนย์เนี่ยครับแค่สองกระสอบหกกระสอบเท่านั้นเองนะ
สองกระสอบ ครับ
อุ้ยต้นทุนถูกมากเลย ถูกต้องไหม อันนี้กระสอบละหกร้อยกว่าบาท
จะไปแพงยาหนอนนั่นเนี่ย
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่กระสอบ ตก สองพันหกร้อย ชุดหนึ่งเนี่ยตก สองพันห้าสิบ บาทรวมแล้วเบ็ดเสร็จนะครับใช้ทุนไปประมาณ สี่พัน กว่าบาท
ครับ
เคมีก็ตกกระสอบละ ห้าร้อย หกร้อย บาท ใช้ปุ๋ยนะครับประมาณไม่ถึง ห้าพัน บาทแต่ไปแพงค่า รักษาเกี่ยวกับพวกหนอนเกี่ยวกับพวกแมลงนะครับแต่ข้อดีก็คือ
เชื้อรา
ตัวนี้มันเป็นตัววัคซีนอยู่แล้วนะครับเชื้อราก็ใช้น้อยลงถูกต้องไหม
ครับครับ
ครับมีญาติมีเพื่อนนะครับที่ปลูก ไม่ได้ใช้ปุ๋ยแต่เฮมมาถามไหม
มาครับ
ถามว่าไง
ถามว่าใช้ ฮอร์โมนสูตรไหนปุ๋ยสูตรไหน ผมก็บอกเขาไป แต่เขาจะรอดูผลงานก่อนว่า จะ ดีแค่ไหน ผลงานออกมายังไง
อืม
แล้วเขาจะติดต่อ มา
อ่าขอเอามาใช้บ้าง
มาที่ สายัน
ติดต่อที่คุณสายันนะครับ
มาใช้บ้าง
อืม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 นะครับ แต่เท่าที่ผมดูจริงๆแล้วนะครับนะที่ผมมีประสบการณ์เนาะร่วม ยี่สิบ ปีในวงการเกษตรนะครับ วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าอันนี้เป็นข้าวโพดไฮบริดพันแปดหนึ่งนะ
ครับผ่านไปเลย
เป็นข้าวโพดหวานนะครับ ที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองนี่รับซื้อกัน
ครับ
นะแต่ตอนนี้มันก็เจอปัญหาเรื่องโควิดบ้างอะไรบ้างก็แน่นอนครับ การตลาดก็ค่อนข้างจะ drop
ดอกเยอะ
มีปัญหานะครับเกี่ยวกับราคา แต่ยังไงคุณสายันก็ยังสู้นะครับ คุณแดงก็ยังสู้นะครับเพราะที่ผ่านมาปลูกอ้อย
ครับ ครับ
หันมาปลูกข้าวโพดก็เจอราคาอีก
ในราคา
นะ
<laughs>
ทำนาก็เหนื่อยนะครับ มาทำข้าวโพดก็เหนื่อยหน่อยครับ แต่ก็ยังดีที่ทำให้เรานะครับได้ผลผลิต
เร็ว
หมายถึงว่าใช้ระยะเวลาแค่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน
ครับ
ตอนนี้วันนี้ก็คือจะหักฝักแรกถูกต้องไหมฮะฝักแรกจะหักไปก่อน
ครับ ครับ
แต่อีกประมาณกี่วันครับหักฝักที่สอง
สี่ห้าวันครับ
สี่ห้าวัน เพราะฉะนั้นฝักที่สองนี่นะครับคุณสายันขออนุญาตนะขอฝักเนี่ยฝักที่สองครับ ผมอยากพิสูจน์ดูหลายคนว่าเฮ้ยฝักแรกมันฟันไม่หรอฝักที่สองเนี่ยมันเป็นคู่แฝดจริงหรือเปล่านะครับ
อ่านี่ฝักที่สองดูครับฝักที่สอง
แต่บอกกันนะครับ วันนี้ เขายังไม่เก็บนะครับ หักมาเลยนะเดี๋ยวมันก้อนนี้แล้วหักมาดูครับพิสูจน์ดูนะครับ วันนี้เรามาเทียบกันนะครับ ระหว่าง วันนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบสามนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ฝักที่สองอีกไม่เกินห้าหรือเจ็ดวันก็จะเก็บ เพราะฉะนั้นราคาก็ได้อยู่เท่ากันเท่ากัน ง่ายๆครับ ข้าวโพดหนึ่งต้นส่วนมากเขาจะเก็บแค่ฝักเดียวใช่ไหมคุณสายันคุณแดง แต่ของเราได้ถึงสองฝักเพราะฉะนั้นผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวถูกต้องไหมนะครับ
สองฝัก ครับ
นี่อันนี้ฝักที่ไหนครับเนี่ย
นี่นี่ฝักสองครับฝักสอง
ฝักที่สองครับ
ฝักสองครับนี่ฮะดูครับดูรอบๆได้นะฮะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นถามว่าอีกห้าวันจะโตเท่ากันไหมครับโตเท่ากัน โตเท่ากันและได้ราคาเดียวกันด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ก็คือคุณสายันครับนะฮะเป็นผู้แนะนำคุณแดงครับ ขอบคุณคุณแดงเห็นบอกว่าวันนี้จะมีการ ให้ข้าวโพดไปชิมด้วย ต้องขอบคุณ แต่ก็จ่ายตังค์ให้แหละครับไม่เป็นไรเพราะเราก็อยากพิสูจน์ครับ ว่าข้าวโพดพันธุ์ไฮบริดนี่นะครับ มันสามารถไปต้ม เอาไปเป็นน้ำข้าวโพดอบเนยได้อะไรทุกอย่างได้หมดนะครับ
ได้
เดี๋ยว
ทำน้ำต้มข้าว
อีกสักพักนะครับ ประมาณสี่โมงเนี่ยแม่ค้าจะมาเก็บ เดี๋ยวเราจะไปตามสัมภาษณ์แม่ค้า ว่าแม่ค้าเอาไปขายแล้วมันทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหน เราไม่รู้ครับ วันนี้นะครับเขาซื้อเราไปสี่ห้าบาทก็จริงแต่เขาไปขายผมไปซื้อกินเนี่ยตามท้องตลาดโลยี่ห้าบาท หรือฝักหนึ่งนะครับ เชื่อไหม อยู่ตามเซเว่นหรืออยู่ตามห้างนี่ครับ สามสิบบาทนะครับเนี่ยนะแพงมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องไปตามดูครับว่า ผลผลิตของเรานะครับ มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนอยู่ในท้องตลาดของสี่มุมเมืองและตลาดไทยครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อ่า